ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นแมปเบสบอลกันนะครับ ไปไปกันเลย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ มาใหม่เอาใหม่ครับ เจอเจอเจอเวลหกนี่ครับ ผมยังไม่อยากเปิดหน้าตอนนี้นะครับ เดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวผมเปิดนะครับ คนไม่ต้องกลัวว่าผมจะไม่เปิดหรอกผมเปิดแน่นอน แต่รออีกนิดนึงนะครับ โอ้ยขอเสียโอ้ยเดี๋ยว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  โอเค ไป ชุบะ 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 ปะ โอ้เดี๋ยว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  ชุบ ชุบะ ชุบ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  ชุบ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 อะไร นี่นะคะ เราจะไม่มาหยุดอยู่ตรงนี้ อย่าอย่ารถไฟอย่า อย่าอย่าครับอย่า ตาเลเลโลตาลาลาฮอมบาลาดีโดคคดีโด อืมครับ อืมครับคุณผม อันตรายคืออะไร เดี๋ยวเดี๋ยวรถไฟเดี๋ยว รถไฟมา มาเฉยเลย มาพอดีเลยรถไฟฉัน อืม เลเลเลจ้าลา ไฟมาลาเลลา ตุยเย่ ตุยเย่ โอ้ย เธอกับตุยเย่ตุยเย่ ตุยเย่ อืม หาเรื่องเหรอไอ้หนุ่มเอ้ย อุ้ยไอ้หนุ่มโดนเราโดนไปหนึ่งเม็ด โอ้โห ตกจุดหนึ่งครับ อะไร โอ้ย นี่ไง ผมโดนลุมอยู่ฝ่ายเดียวครับตอนนี้ผมโดนลุมอยู่ฝ่ายเดียว โอ้โห ร้อยแตก นี่ไง นี่ใครที่โดนก็จะไม่ค่อยหวั่นไหวเพราะว่ามัน โอ้โหเผชิญหน้าเธอด้วย ไป ผมจะอะไรแล้วลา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  ไป อ้าวชนะเฉยเลย เป็นไง เป็นไงครับท่านผู้ชม โอ้ย ชนะแบบงงๆ เรา เราไปอยู่อะไรอ่ะโอ้โห ด่านหิมะ ด่านหิมะนะฮะท่านผู้ชม ไป ต่อฮะโอ้ เย้ยแต่มาก็เป็นหมาเลย ฉันชอบ ฉันชอบ ฉันชอบขี้หมา ขอโทษนะครับ ใครกลัว นี่ไง โดน โอ้ยดูดูดูโดนแล้วจ้ะ เฮ้ยเรียบร้อยโดน ไป เรียบร้อย ไม่ได้กินฉันหรอกนะฮ่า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 เอ้ยเอ้ยอ่ะเฮ้ยมันคือมิติอะไรทุกคน เอาหูโจมเล่นเม็ด ไปดูกันคือ ติอะไร เอาไปไม่ได้ครับท่านผู้ชม เป็น โอ้ โดนตก เออ ผมตายแล้ว ตัวตายแน่ ไม่เป็นไร วิ่ง วี ไอ พี เหรอโอ้โหพี่ตึงจัง พี่ทำไมพี่ตึงจังครับฮะพี่พี่ พี่ชาย ไปไปเล่น Blox Fruits ไปเล่น ไปเล่น Blox Fruits กันฮะ Blox Fruits Blox Fruits ผมผมไม่เคยเล่น แต่มีพี่คนหนึ่งแนะนำมาผมเลยจะไปเล่น อืมอืมอืม เฮ้ยเพื่อนผมอ่อนฮะ อ้าวเลือดออก อืม อืมอืม อืม อืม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  อืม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  อืมอืม อะ อืมเจ้าเพื่อนผม เอ้ยกินน้ำอยู่แม่ อย่ามานะเพื่อนฉันเป็นเพื่อน ฉันเป็นสหายมิตร โอ้ยกระตุกครับ มาลุ้นกัน ท่านผู้ชมทายซิว่าจะได้ตัวอะไร ระหว่าง secret กับ mythic อู้ mythic โอ้ยเกลือ เกลือมากๆ เกลือมากๆเลยค่ะเกลือเค็มๆไปกันต่อ เออว่าเดเว เจ็ดล้าน ว่า ดีมาก ดีแบบ จามามี่ โอ้ผมโดนขโมยเพนกวินไป แต่ไม่เป็นไร เราจะมาตามหาขี้กัน เราได้ครับผม ผมได้นะ แปดนาทีห้า ทำไมรอนานจังรอตั้งแต่ปีที่แล้ว โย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 เต้นโยโยโย ไม่หาเกมก่อนนะ ผมแจกตัวมีใครเอาไหมครับ ใครจะเอาตัวไหมครับ เอาแคปเอานะครับท่านผู้ชม ถือ ถ้าอยากได้ตัว ไหนก็ แล้วมาแล้ว ส่งชื่อมา ผมรับแอปทุกคน บาเลรีน่า บาเลรีน่า
Ballerina cappuccina.
หรือไม่ ลองแจกผมก็ได้ครับเพราะตอนนี้ผมจน ไปละทุกคน บ๊ายบาย